ปูนี่ยังยกอยู่
ยกอยู่
คนเดียวนี่50 โล
คนเดียว 50 กิโล
ได้
แบกได้
โอ้โห
<laughs>
แต่เดิมนี่เป็นคนสายบุรีใช่ไหม
เดิมสายบุรี
ตอนนี้แบนังอายุเท่าไหร่แล้ว
70
70เนาะ ตอนนี้ก็ยังทำงานปกติอยู่
ประมาณปกติ
ทำงานเป็นอะไรฮะตอนนี้
ส่งของวัสดุ
ส่งของวัสดุ ปูนี่ยังยกอยู่
ยกอยู่
คนเดียวนี่50 โล
คนเดียว 50 กิโล
ได้
แบกได้
โอ้โห
<laughs> ไม่มีเลย
มีโรคอะไรไหม ไม่มีโรคนะ
เดียว เพราะว่า3 เดือนเช็คเลือดทีนึง
ไม่มีโรคไม่มีอะไร
ไม่มีโรคไม่มีอะไร
ลองบอกเคล็ดลับหน่อยว่าทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรงจนถึงตอนนี้
ก็กินเป็นเวลาก็นอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลา
แล้วเลือกกินอาหารแบบไหน
อาหารกินแบบปกติไม่กินเค็มและไม่กินหวาน จืดๆกะทินานๆกินสักครั้งของง่ายๆก็กินแบบพวกแกงเลียงพวกนี้
แล้วก็กะทิกินไหม นั่น อ๋อข้าวปกตินี่เรากินที่ไหนครับ
กินที่บ้าน
กินที่บ้านนี้เรา ทำกินเอง
ทำเองทำกินเองแล้วก็ไม่มีผงชูรสใส่ เพราะว่าถ้าเราซื้อตามตลาดตามร้านเนี่ยเขาจะมีผงชูรสใส่ของนั้นมันอันตรายเหมือนกัน
อืม
จะเป็นยาที่ว่าสะสมในร่างกายเรา ทำให้เรานี่อ่อนแอไม่มีแรงมั่ง
อืม
ก็เลยไม่ได้กิน กาแฟไม่ได้กินเลย
กาแฟไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน ของหวานไม่กิน
เอาของหวานไม่กิน ชูกำลังนี่ไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินเลย
คือทำงานหนักแบบนี้คือไม่ได้กินพวกนี้เลย
ไม่ได้กินไม่ได้กินเลย
เวลา
น้ำร้อนพาจากบ้านไปใส่ขวดไป
อ๋อเอาพาน้ำร้อนไป อ๋อไอ้พวกเครื่องดื่มชูกำลังอะไรพวกนี้ไม่ได้แตะเลย
ไม่ได้แตะเลย
ทำไมเราถึงไม่กินพวกนั้นอ่ะ
เพราะว่ามันอันตรายเหมือนกัน
อืม
พวกนี้มันทำให้เรากระตุ้นหัวใจหัวใจกินปั๊บมันจะเต้นเพราะว่าเพื่อนเพื่อนกินนะ มันมีอาการใจเต้นมั่งอะไรมั่ง
แล้วก็ออกกำลังกายบ้างไหม
ออกกำลังกาย 5 โมงเย็น
5 โมงเย็นอะเนาะ
ถึง 5 โมงครึ่ง
ก็คือทุกวันจะเดินทุกวัน
เดินทุกวัน
นอนเวลาไหน3 ทุ่มนะ
3 ทุ่ม
อ๋อคือจะนอนเวลานี้ตลอดเลย
ตลอดเลยมีอะไร
ในเรื่องของสภาพจิตใจ
ก็ไม่คิดอะไรมาก คิดตั้งแต่ว่าจะทำงานอย่างเดียว
อืม
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
อืม เห็นแม่นางอยู่ที่มัสยิดตลอดเนี่ย
<laughs> เยอะอยู่มัสยิด
คือเรามีวิธีคิดยังไงเกี่ยวกับว่า ทำไมชีวิตเราผูกพันกับมัสยิดอะไรเงี้ยมันให้อะไรกับเรา
ก็ ติดมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย
อืม
เพราะว่าสมัยเด็กๆอายุเคยพาไปมัสยิดเรื่อย ไปละหมาดไปหัดละหมาด
อืม อืม
เห็นว่าเราอายุ70ก็ติดมาติดนั้นนะ
อืม การละหมาดมันช่วยในเรื่องของจิตใจเราเยอะไหม
ใช่เราไม่คิดอะไรมากคิดถึงอัลลอฮ์อย่างเดียว
อืม อืม แล้วสมมุติว่าเครียดเนี่ยมีปัญหาจะมีวิธีการจัดการกับความเครียดยังไงเพราะเราเครียดกับเรื่องเรื่องหนึ่งทำยังไง
ก็ไม่คิดอะไรมาก
อ๋อ
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แบบธรรมดา อาการเครียดเนี่ยมันมีปัญหากับตัวเรา
อืม
คิดมากก็ไม่ได้มันจะขึ้นสมอง
อืม
ดีไม่ดีเราจะลืมนู่นลืมนี่คิดไม่ออก
อ๋อ แล้วละหมาดนี่ช่วยได้ไหมเรื่องความเครียด
ช่วยได้ช่วยได้เสร็จละหมาดแล้วก็ดะออมขอกับอัลลอฮ์ ว่าพรุ่งนี้ทำงาน โดยราบรื่นไม่มีอะไรติดขัด
อืม แล้วอายุตอนนี้เนี่ย70 ปีนี้คาดหวังอะไรกับชีวิต
ก็ไม่ได้คาดหวังอะไร
บ้างไหม อืม
<laughs>
ว่าต้องอย่างงู้นอย่างนี้ต้องอะไร
ไม่มีอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรมาก อยู่แบบสบาย
Terima kasih นะสำหรับ
ๆเยอะอัลฮัมดุลิลละห์
ข้อมูลดีๆที่เอามาแบ่งปันในวันนี้นะครับ
Ya.
เพื่อเป็นบทเรียนให้กับ คนรุ่นใหม่ๆนะฮะได้เรียนรู้
อ่า อ่า
กับผู้ใหญ่นะฮะที่
Ya.
มีอายุเยอะแล้วแต่สามารถที่จะรักษาในเรื่องของสุขภาพ
Ya. ใช่ใช่
รักษาอามัลอิบาดัตแล้วก็การ
ใช่
ใช้ชีวิตที่ดีได้
ใช่ใช่
ครับ
อย่าไปโง่อย่าไป
มาเซ่ไปนะ